สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหญิงสุอีกแล้วนะคะ ใครเจอวิดีโอนี้โคตรโชคดีมากคุณรู้ตัวไหม คุณจะปลดล็อกสุขภาพของคุณได้แบบง่ายๆ สบายๆ ด้วยผลิตภัณฑ์ที่เป็นสมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วันนี้ขอนำเสนอนี่เลยค่ะ น้ำตบบำรุงดวงตาค่ะ ไม่มีสินค้ามาให้ดูนะคะ เพราะในสต็อกขายออกหมดเกลี้ยงเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ หมดเกลี้ยงเลยนะคะ จึงนำแต่รูปภาพมาให้ทุกคนได้ดูในวันนี้นะจ๊ะ น้ำตบบำรุงดวงตาค่ะ มีสมุนไพร สี่สิบสาม ชนิดนะคะ กลั่นกรองมาเป็นน้ำตบบำรุงดวงตาที่ช่วยดูแลดวงตาคู่สวยของเรานั่นเองค่ะ สมุนไพรนะคะ ได้แก่อ่อมแซบค่ะ ชุมเห็ดจีนค่ะ ย่านางค่ะ ดอกทองกวาวค่ะ เบตงค่ะ ย่าม้าค่ะ ผักบุ้งแดงค่ะ เห็นไหมคะว่าสมุนไพรที่ดิฉันยกตัวอย่างมาบอกทุกคนในวันนี้ ซึ่งเป็นสมุนไพรที่โคตรยอดเยี่ยมมากๆจริงๆ สำหรับน้ำตบบำรุงดวงตาของเรานะคะ ก็จะช่วยคุณในเรื่องของการตาผ้าตามัวตาแดงนะคะ ตาเป็นต้อนะคะ ตาอักเสบนะคะ คันตา ตาแห้งนะคะ หรือแม้แต่ใช้แทนน้ำตาเทียมก็ได้นะคะ ใช้แทนน้ำยาล้างตาก็ได้นะคะ ตัวนี้สุดยอดมากๆจริงๆนะคะ นี่เลยนะคะ วุ้นในตาเสื่อมนะคะ ซึ่งถ้าคุณได้ใช้น้ำตบบำรุงดวงตาของเราแล้ว คุณจะหลงรักน้ำตบบำรุงดวงตาเลย และคุณจะช่วยแก้ปัญหาดวงตาคู่สวยของคุณ ให้กลับมามองชัดใสปิ๊งได้อยู่ตลอดเวลาค่ะ ใครสนใจอยากได้น้ำตบบำรุงดวงตานะคะ ทักแชทมาสอบถามดิฉันได้เลยนะคะ ยินดีตอบรับทุกคำถามค่ะ ยินดีตอบรับทุกออเดอร์จริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ